เกี๊ยวหอยเชลล์เกี๊ยวผักโขม เกี๊ยวเห็ดตามด้วยมังกรตับห่านฮะเก๋า กุ้งนึ่งซีอิ๊ว กุ้งนึ่งมะนาว ขาไก่ แล้วก็อีกหลากหลายเมนูขนมจีบนะครับ แต้จิ๋วขนมจีบกุ้งซาลาเปาต่างๆ 29 บาท อาจจะเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่ทำราคา 29 บาท ของเราเป็นสูตรฮ่องกง สูตรนี้จะอยู่แต่ในภัตตาคารแล้วก็โรงแรมดังอยู่แต่ในเหลาของทั้งหมดเนี่ยเราสั่งนำเข้าจากประเทศจีนแล้วก็ฮ่องกง คุณภาพสูง เฮ้ยทำไม่ได้ยังไงราคานี้ 29 บาท ปั้นสดทั้งหมดครับทำเองทุกขั้นตอน เราขายอย่างนี้จริงๆ แล้วเราอยู่มา 4 ปีแล้ว ถือว่าคงทนมาก บางเมนูเนี่ยบอกตรงๆเลยกำไรน้อยถึงอาจจะไม่มีกำไร ก็ตกใจเชฟหลักและเชฟรองเราเนี่ยตกใจในราคาที่ผมกำลังปรับอยู่ แต่ผลสุดท้ายแล้วเขาก็เชื่อว่าคิดมาดีแล้วเนี่ยเข่งละ 29 บาท ต้องการให้คนรู้สึกกินแล้วรู้สึกคุ้มค่าจริงๆ กับราคานี้ นักท่องเที่ยวก็ดีแล้วคนอยุธยาตอนนี้ให้ความสนใจมาก ได้รับความนิยมมากคนพื้นที่ที่เพิ่งรู้จักร้านเราในราคา 29 บาท 95 บาท เหลือ 29 บาท นี่ 115 เหลือ 29 ครับ อันนี้สิครับ 135 บาทพีคไหมครับ 3 ลูก 135 แล้วสินค้าขายดี
เหลือ29
29 ไปเลย ขาไก่ 90ซี่โครง 90 29 ครับทุกเมนู ร้านผมไม่มีข้าวไม่มีอาหารอื่นนอกจากติ่มซำเราอยากเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในภูมิภาคนี้หรือในจังหวัดนะครับเรื่องติ่มซำเป็นปรากฏการณ์เหมือนตอนที่เราเปิดร้านใหม่ๆแน่นมากบางโต๊ะมาเนี่ยมากัน 6-7 คนเขาสั่ง135เข่งเลยโอ้และเขาเนี่ยมันเกิดวัฒนธรรมบางโต๊ะชอบเอามาวางเรียงจนเขาวางเรียงมา50เข่งแล้วเขารู้สึกภาคภูมิใจบางเมนูเนี่ยเขาอยากแค่ชิมเขาชิมได้ในราคา29 บาทแล้วเขาบอกว่ามันคุ้มค่าที่เขาเดินทางมาจากกรุงเทพดูดีแล้วรู้สึกว่ามันเป็นมื้อพิเศษจริงๆคุณภาพล้วนๆมันอร่อยจริง นึกถึงติ่มซำสูตรฮ่องกงพรีเมียมมาที่นี่ที่เดียวร้านก้านทองติ่มซำ29 บาท อันนี้ก็เป็นของที่เราเตรียมไว้นี่นะครับ29 บาท พอใกล้ๆเที่ยงจะบรรยากาศจะเป็นอีกอย่างเลยมันจะวุ่นมากๆเพราะบางโต๊ะเนี่ยสั่งถึง 40-50 เข่งเนี่ยมันการจัดเนี่ยสำคัญที่สุดเลยบางคนเนี่ยมากินกุ้งกินปลาเราอย่างเดียวเลย <laughs> สั่งทีเดียวแบบว่า10 เข่ง 10 เข่งเอาแล้วแต่เขานะครับแล้วแต่ท่านใดชอบก็มาได้เลยติ่มซำเนี่ยมีด้วยกัน2สายสายแรกเนี่ยเขาเรียกว่าสายไหหลำจะเป็นพวกตระกูลโกต่างๆที่อยู่ทางใต้แต่ของผมเนี่ยเป็นสูตรฮ่องกงพรีเมียมจะอยู่เฉพาะในภัตตาคารแล้วก็โรงแรมดังเท่านั้นเราใช้วัตถุดิบที่ดีแล้วก็แพงทุกอย่างบางเมนูเนี่ยบอกตรงเลยกำไรน้อยถึงอาจจะไม่มีกำไรนะครับได้รับความนิยมมากคนพื้นที่ที่เพิ่งรู้จักร้านเราในราคา 29 บาทก่อนหน้านั้นอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าเข้าถึงได้กลุ่มระดับบนอย่างเดียวนะครับแล้วคนกรุงเทพแล้วก็ลูกค้าจากต่างจังหวัด VIP แต่วันนี้ผมทำราคา 29 บาทเข้าถึงหมดราคานี้ราคาเดียวตลอดเลยมาได้ตลอดเวลาอยากทำให้อยุธยาเป็นอีกหนึ่งช่องทางอาหารเช้าและกลางวันเพราะสมัยก่อนเนี่ยผมเองราคาสูงเข่งเนี่ยเราเฉลี่ยเลยว่าเข่งละ100 บาท มาเนี่ย300 บาทคุณกินได้แค่3เข่งแต่ปัจจุบันนี้คุณ300คุณได้10ถึง11เข่ง คุณมาได้เลยพรีเมียมก็คือของคุณภาพสูงนะครับแปลตรงตัวเลยก็คือของคุณภาพสูงก็คือของเกรดดีนะครับของเราเป็นสูตรฮ่องกงเพราะของทั้งหมดเนี่ยเราสั่งนำเข้าจากประเทศจีนแล้วก็ฮ่องกงของเราทำเองทุกขั้นตอนการันตีว่าของเราปั้นสดจริงๆผมกล้าพูดเลยว่าเชฟของผมเนี่ยเบอร์ต้นๆประเทศไทยคุณหาทานในภัตตาคารดังๆจานละ100 200 300คุณมาที่นี่ราคานี้สบายกระเป๋า คนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เน้นคุ้มค่าผมเลยต้องทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่ามากินร้านผมในราคา29 บาทแล้วคุณคุ้มค่ากลับไปถ้าผมลดมา45มันก็ยังไม่ขาด ลดมา39มันก็ไม่ขาด ลดมา35มันก็ยังไม่ขาดและจะทำยังไงให้มันขาดเลย20ปลายๆรู้สึกว่าคุณมี20ปลายๆเนี่ยมันขาดเลยยกเว้น2เมนูที่อยู่ในเข่งคือเสี่ยวหลงเปาแล้วก็ขาปู นะครับกันเชียงปูเนี่ยเราไม่สามารถทำ29 บาทได้ นอกเหนือจากติ่มซำ29 บาททุกเข่งแล้วของเรายังมีหลากหลายให้ทุกคนได้เลือกสรรนะครับของทอดทั้งหมดจานละ45 บาทเท่านั้นนะครับปอเปี๊ยะกุ้งทอดปอเปี๊ยะเผือกทอดมีเกี๊ยวปูชีสราคา45 บาทครับยังมีก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงก๋วยเตี๋ยวหลอดหอยเชลล์ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนะครับของเราก็ราคา55 บาททุกอย่างเลยทุกอย่างเลย45ยกเว้นอันนี้อันเดียวก็คือฟองเต้าหู้กุ้งทอด65 บาท ก็อยากทำให้คนอยุธยาได้มาลิ้มลองว่าสูตรฮ่องกงพรีเมียมเนี่ยของผมเนี่ย ผมตั้งใจทำแล้วก็เชฟผมทุกคนนะครับมือระดับประเทศตั้งใจสร้างศิลปะทางอาหารขึ้นมาอร่อยด้วยแล้วก็สวยงามด้วยแล้วคนอยุธยาโชคดีที่ร้านผมอยู่ในอยุธยา ในราคานี้ด้วยร้านก้านทองติ่มซำนะครับอยุธยาของผมเนี่ยผมอยากสร้างความทรงจำให้กับลูกค้าคือคุณเดินเข้ามาเนี่ยคุณได้บรรยากาศนะครับป่าเหนือจินตนาการจริงๆเลยนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยจัดโซนในพื้นที่ของสัตว์เลี้ยงไว้นะครับอยากให้ทุกท่านนะครับที่มีความรักนะครับของสัตว์เลี้ยงเรามีโซนสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วของเราเนี่ยมีห้องแอร์ใหญ่รับรองคนได้เป็นร้อยๆคนนะครับเรื่องสถานที่จอดรถนะครับของเรามีพนักงานนะครับคอยต้อนรับสะดวกสบายนะครับสามารถจอดได้หน้าร้านแล้วก็บริเวณใกล้เคียงร้านได้เลยนะครับผมนึกถึงติ่มซำนะครับนึกถึงร้านก้านทองติ่มซำนะครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านกรุงศรีธานีนะครับใกล้วัดตูมนะครับเปิดตั้งแต่8โมงเช้าจนถึงบ่าย3โมงเย็นนะครับ29 บาทสูตรฮ่องกงพรีเมียมมีที่นี่ที่เดียวก้านทองติ่มซำ